สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ลุ้นอีกคนกำลังจะมาใช่ไหม ก้อยโพสต์แคปชั่น ชวนลุ้นคนที่สอง ก้อย รัชวิน ปาแคปชั่นมาแบบนี้ หรือแม่พร้อมมีคนที่สองแล้ว เรียกได้ว่ามีชีวิตครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสำหรับบ้านของนักร้องหนุ่ม ตูน อธิวรา หรือตูนบอดี้สแลม และนักแสดงสาวสวยก้อย รัชวิน ตอนนี้ลูกชายวัย 8 เดือน น้องทะเล น่ารักอย่างมาก ทำเอาเหล่าแฟนๆ หลงไหลได้ปลื้ม พ่อตูนแม่ก้อย ได้เคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ภาพอวดออร่าความสวยความหน้าเด็กในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมเขียนข้อความชวนปูเสื่อรอว่า มีลูกแล้วหนึ่ง แต่สักพักจะมีสอง ยืมแคปชั่นมาจากคุณบอย ปกรณ์ คนมีแฟนสักที แม่ปูทางมาอย่างนี้แล้ว หวังว่าอีกไม่นานคงจะได้ยินข่าวดีเรื่องเบบีนะจ๊ะ ส่วนตัวก้อยเองอย่างที่ทุกคนเห็นและรู้มาตลอดพี่ตูนเป็นยังไง เขาก็ยังเป็นแบบนั้นในวันนี้ แล้วเขาก็ยังเสมอต้นเสมอปลาย ก้อยไม่เคยไปบงการอะไรเหมือนกับเราด้วยซ้ำที่จะเป็นคนคอยอยู่ข้างๆและ support เขามากกว่า เราไม่ชอบบังคับใคร แต่จะปรับจูนความเข้าใจ เขาไม่เคยบงการก้อย ก้อยก็ไม่เคยบงการอะไรเขา ความคิดใครเราไปบังคับไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ